เดอะช็อคย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้
นะครับมาฟังเรื่องนี้กันที่บอกว่าเป็นเรื่องของที่อาถรรพ์สวัสดีครับนัท
ครับสวัสดีครับพี่ป๋อง
อ่าฮะนัทครับตอนนี้นัทโทรจากไหนครับ
อ่าจากฉะเชิงเทราครับ
จากจากอ่าอุ้ยแล้วฟังยังไงครับเนี่ย
อะไรนะครับ
ฟังทางไหนครับ
อ๋อทางวิทยุอะครับ
ฟังทางวิทยุได้ใช่ไหมครับฉะเชิงเทรา
ได้ได้ครับ
โอ้ยขอบพระคุณอย่างสูงฮะที่ให้เกียรตินะครับนัทนะครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะคุยถึงเรื่องที่อาถรรพ์ถามความเชื่อก่อนส่วนตัวแล้วเชื่อเรื่องแบบนี้ไหมครับ
คือคือไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่เท่าไหร่แต่ไม่ได้ลบหลู่อะครับ
อ่าไม่ไม่เชื่อเท่าไหร่แต่ไม่ลบหลู่
ครับ ครับผม
นะฮะอยู่ระหว่างกลางๆนะเออแล้วกลัวไหม
ใช่ใช่ครับ ก็กลัวนะ
ก็กลัวนะอ่ะนะครับเอ่อมาว่าถึงเรื่องนี้ที่บอกว่าเป็นประสบการณ์ที่เจอกับลุงนะครับไปเจอมายังไงครับ
ครับ เอ่อคือเรื่องมันเกิดมาเมื่อประมาณปีสามแปดสามเก้าอะครับ
อืม
เอ่อพอดีคุณลุงเขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งอะแล้วก็ คือจะอยากจะได้ที่ที่จะไป
อืม
เอ่อเลี้ยงกุ้งนะครับตอนนั้นกุ้งกำลัง
ครับ
กำลังดีก็เลยจะไปซื้อที่จากแถว แถวฉะเชิงเทราเนี่ย
อืม
เออก็ได้ข่าวว่าที่ตรงเนี้ยมันเป็น มันเป็นคล้ายๆบึง
ครับ
บึงเป็นหนองเป็นอะไรกว้างๆพื้นที่มันประมาณห้าสิบกว่าไร่
อืมอืม ครับ
แต่ว่าเขาขายให้ในราคาที่ไม่แพงมากอะราคาที่ถูกเลยอะประมาณเนี้ย
อืม อืม
คุณลุงเขาก็เลยไปตัดสินใจไปดูที่พอไปดูที่ปุ๊บแล้ว แล้วก็เกิดชอบขึ้นมาก็เลยตัดใจซื้อเลย
อืม ครับ
แต่ว่าคนรอบข้างที่ไปดู ญาติญาติที่ไปดูเขาก็บอกว่ามันมันไม่น่าซื้ออ่ะ
อ๋อ เนาะอืม
มันเป็นที่แบบ รกร้างที่เปลี่ยวๆอ่ะ
อืม ครับ
เออก็เลย แหละแต่ว่าคุณลุงก็ตัดสินใจแล้วก็คือตามนั้นเลย
ซื้อ เหรอ
อืมก็เลยซื้อ
โอ้
ใช่ก็ซื้อก็ซื้อคือว่าคือจะเริ่ม เริ่มที่จะเออดำเนินการเลยอ่ะ
ครับ
จะเอาแมคโครมาขุดเอาอะไรมาขุด
โอ้ โอ้
พร้อมเลยอ่ะ
ครับ
ในขณะนั้นก็เลยไปคุณลุงเขาก็ไปจ้างแมคโครมาสี่ห้าคันเพื่อจะจะเร่งให้มันเสร็จไวๆเพื่อจะได้ลงมือเลี้ยงกุ้งเลยอ่ะ
อืม ครับ อืม
อ่าแล้วพอเราพอเราไปขุดพอเราไปขุดเนี่ยมันเป็นพื้นที่ป่ามีต้นไม้อะไรเยอะแยะก็ต้อง
อืม
ต้องให้มีคนตัด
ครับใช่อืม
ช่วยตัดต้นไม้ตัดอะไรด้วยอ่ะเพื่อที่รถมันจะได้เข้าไปได้
อืม ครับ
พอพอพอตัดไปเข้าไปในป่าอ่ะสักพักมันไปเจอไอ้ ศาลเก่าๆอ่ะ
เหรอ
ที่อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะแต่ก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะมันเก่ามาก
อ๋อ ครับเป็นศาลไม้เพียงตาเล็กๆอืม
ใช่ใช่ใช่เล็กๆเล็กๆศาลเล็กๆก็ไม่ได้อะไรมากก็คือว่า
ครับ อ๋อ
ก็คือว่ายกออกอะไรประมาณเนี้ย
อ่าอ่าอ่า
อ่าคนตัดเขาก็ยกออกคนคุณลุงเขาสร้างเขาก็ยกออก
ครับ อืม
พอยกออกไปแล้วก็ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
อ่า
จนแมคโครเขามาขุด แต่ว่าขุดขุดเพื่อที่จะจะเอาที่ไปถมอีกที่หนึ่งเพื่อจะเป็นปลูกบ้านด้วย
อ่า ครับอืม
แล้วก็เป็นบ่อด้วยครึ่งหนึ่งเป็นบ่อครึ่งหนึ่งเป็นบ้านอะไรประมาณเนี้ย
อืม
ขุดลงไปแล้วไปขุดลงไอ้ตรงศาลน่ะ
ครับ
ตรงศาลนะแล้วขุดลงไปแล้วมันไปเจอต้นตาลใหญ่มากอ่ะ
เจอต้นตาลเหรอ
ต้นตาลต้นใหญ่ๆมากเลย
อ๋อฝังอยู่ฝังอยู่ในดิน
ฝังอยู่ในดิน
อ่า
ฝังอยู่ในดินแล้วก็ขุดขุดลงไปพอขุดลงไปปุ๊บเออแมคโครมันขุดลงไปมันขุดไม่ได้เจอก็ต้องค่อยๆเซาะเซาะข้างๆไปแล้ว
ครับ อืม ครับ อืมอืม
มันยาวกินพื้นที่ยาวมากนะ
อืม
แล้วก็ยกต้นตาลนั้นขึ้นมา
ครับ
แต่ในแต่ก่อนที่จะยกอะแมคโครพังไปสี่คันแล้วนะ
ฮะพังเพราะอะไรฮะ
อ่าไม่ทราบสาเหตุอะมันพังจน
อยู่ดีๆก็เจ๊งอยู่ดีก็เสีย
อ่าอยู่ก็เจ๊งไปสี่สี่คันอ่ะ
อ้าว อืม
อ่าจนจนคันที่ห้าเนี่ยเขาคง
ครับ
เขาคงมีคาถามีอะไร
อ่า อ่าอ่า
อ่าใช่ใช่เขาเขาเขาดูแล้วว่ามันคงไม่ได้เนี่ยเขาก็มีคงจะมีอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ๋อ
จนขุดขึ้นมาได้พอขุดขึ้นมาได้ก็ ก็ไม่รู้จะเอาต้นตาลนี้ไปทำอะไรอ่ะ
อืม
เออแล้วก็คุณลุงก็เลยออกความเห็นว่าแต่ตอนนั้นก็คุณลุงก็ไม่ได้ไม่ได้เชื่อไม่ได้อะไรมากมายอ่ะ
อ่าฮะครับ
ออกความเห็นว่าจะตัดต้นตาลเนี่ยเป็นไม้กระดานอ่ะ
เหรอ
ใช่เป็นไม้กระดานเพื่อที่จะเอาไปทำทำอย่างอื่นอ่ะทำเป็นปลูกบ้านเป็นฝาเป็นอะไรเงี้ย
เออเอาไปทำอะไร อ่า อ่า ครับครับ
เออก็
<coughs>
ก็ตัดตัดต้นตาลในขณะที่ตัดอ่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ช่างช่างคนตัดอ่ะใบเลื่อยอ่ะ ใบเลื่อยที่เขาตัดอ่ะ
อืม
ไม่สามารถตัดได้อ่ะ
อ่า
ปกติเขาจะตัดต้นไม้ใหญ่ๆได้นะ
ครับ
เออตัดได้แต่แต่วันนั้นนะเขาตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้อืมอืม
ใช่ตัดไม่ได้นะ
อืม
แล้วมัน ตัดไม่ได้จนจนยังไงไงก็ตัดไม่ได้ก็เลยไม่ได้ตัด
ครับ
ก็เลยเอาต้นตาลเนี่ย คือว่ามีคนแถวแถวนั้นเขาบอกว่า
อืม
เออมันเป็นมันมันคงจะเป็นเจ้าของที่หรือเป็นอะไรอะไรเนี่ย
ครับอืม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 
เออใช่ให้ให้เอาฝังไว้ที่เดิม
ครับเออดีกว่า
ใช่ให้เอาฝังไว้ที่เดิม
อ๋อ ครับ
พอเราฝังไปแล้วก็ก็โอเคตรงนั้นเราก็ไม่ขุด เราไม่ขุดแล้วตรงนั้นเออเราเปลี่ยนที่จะมาขุดอีกที่หนึ่ง
อืม ครับ
เพื่อที่จะไปทำบ่ออีกที่หนึ่งแต่ตรงนั้นเราก็จะมาเป็นพื้นที่ว่างๆไป
อืม อืม
ครับ
อืม
เออแล้วก็พอเราขุดไปไปอีกที่หนึ่งมันไปเจอพวกถ้วยชามเก่าๆอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
อ่าเป็นชุดที่แต่มันแตกๆนะ
ละพวกถ้วยชามสมัยเก่าสมัยโบราณ
แตกๆแล้วเป็นกระเบื้องอ่ะ อ่าสมัยเก่าสมัยโบราณคนแถวนั้นเขาบอกว่า
อืมครับ
เขาเห็นคุณลุงเขาเล่าว่าคนแถวนั้นเขาบอกว่าตรงพื้นที่เนี่ย <coughs> เมื่อก่อนมันเป็นเป็นคล้ายๆแม่น้ำยาวๆอ่ะ
อ
ที่มัน
ื ม
ลัดเอ่อลัดมาจากทางทางทางเหนือ
ครับ อ่า
แล้วเขาก็มาตัดถนนบ้างมาเป็นอะไรบ้างอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
มันก็เลยเป็น เป็นบึงใหญ่ๆ
อ๋อ
ลึกๆอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ตรงเนี้ยเคยมีเรือ
ครับ
เรือเขามาล่มเรือขายสินค้า
อืม
มาล่ม
อ๋อฮะ
มาล่มแล้วเออแล้วก็มีคนตายคนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันเรื่องมานานมาแล้วก็ไม่
ครับ
ไม่เคยมีใครเจออะไรเพราะว่าเป็นพื้นที่รกร้างก็ไม่มีใครเข้าไปทำอะไรอยู่แล้ว
เหรอฮะ อ๋ออ๋ออ๋อ
เออใช่แต่แต่ลุงก็ไปขุดขุดตรงเนี้ยเออแล้วไปเจอแล้วไปเผอิญว่าไปเจอไปเจอต้นไปเจอพวกของเก่าๆไปเจออะไรก็เก็บขึ้นมานะ
ครับ อ่าฮะเก็บไว้เองป่ะครับ
เก็บ เก็บเก็บขึ้นเก็บขึ้นเก็บขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาไว้ก่อนแล้วก็
อื ม ครับ
เดี๋ยวพอทำอะไรเสร็จแล้วก็จะฝังไว้อย่างเดิม
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ก็คือเจอจากเรื่องต้นตาลมาแล้วไง
ครับ
ก็เลยไม่ไม่กล้าไม่กล้าที่จะเสี่ยงว่าจะทำอะไรครับ
อ๋อ
ขุดไป
ครับ
ขุดไปแล้วก็ฝังเดียวก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เหรอฮะ
จนเป็นบ่อกุ้งเป็นบ่อกุ้งประมาณหลายหลาย
อืม
หลายบ่ออยู่เจ็ดแปดบ่ออยู่
ครับ อืมอืม
ก็พอลาเลี้ยงกุ้งแล้วก็ คือเรื่องเกิดคือให้จ้างคนมาเฝ้าอ่ะจ้างลูกน้องมาเฝ้า
อ่า
มาปลูกกระต๊อบเฝ้า
ครับ
เออแล้วพอลาตกกลางคืนเนี่ยลูกน้องจะเล่าว่ามีคนมาขย่มหลังคา
โอ้
อ่าเป็นเป็นแต่แต่เป็นประมาณสี่ห้าคนน่ะเป็น
อ่า
เออเป็นคนเป็นเสียงคุยกันเสียงเด็กๆคุยกันน่ะ
ครับ อืม
เออเสียงเด็กๆคุยกันสี่ห้าคนคุยแล้วขย่มอยู่บนหลังคา
ครับ โอ้
จนจนจนนอนไม่ได้จนอยู่ไม่ได้
อ๋อ
เออแล้วต้องเปลี่ยนคนมาเฝ้าเยอะมาก
เหรอฮะ
อ่าใช่แต่ว่าจนกระทั่งคุณลุงต้องมาเฝ้าเอง
ครับเจอไหมฮะคุณลุง
คุณลุงมาเฝ้าเองแล้วก็พอละ
อืม
เวลาที่คุณลุงเขาก็เขาเขาเล่าว่าเขานอนฝันไปอะว่ามี
อืม
เด็กสี่คนน่ะ
อ่าฮะ
เออเป็นเด็กเด็กสมัยโบราณน่ะแต่งตัวแบบโบราณน่ะเออ
อ๋ออ๋อหัวจุกแต่งตัวโบราณอืมอืม
มาในฝันน่ะ ใช่ใช่มาในฝันสี่คน
ครับ
สี่สี่คนนั้นน่ะจะเป็นไม่ใส่เสื้อผ้านะแต่ว่านุ่ง
อ่า
นุ่งนุ่งคล้ายๆจูงกระเบนน่ะ
ครับ
อ่าสี่คนมาบอกกับคุณลุงว่า เออถ้าเกิดมาในฝันนะมาบอกไม่บอกเป็นเลขนะเป็นตัวเลข
อื ม
ว่าให้ไปซื้ออันนี้
ครับ
ซื้ออันนี้แล้วก็พอพอถูกแล้วอ่ะพอถูกแล้วอ่ะให้ทำบุญให้เขาหน่อย
อืม ครับ
เออแต่คุณลุงเขาเป็นคนที่ไม่เล่นหวยไง
เออก็ไม่ได้ซื้อ
ก็ไม่ได้ซื้อพอไม่ได้ซื้อปุ๊บอ่ะพอไม่ได้ซื้อปุ๊บแล้วหวยมันออกแล้ว
อืม ครับ
คุณลุงก็เออพอมันออกแล้วมันคลับคล้ายคลับคาที่เขาฝันน่ะ
เออ เออ
เออใช่เขาก็ไม่ได้พูดกับใครนะ
ครับ
ไม่ได้พูดกับใครจน จนเลี้ยงกุ้งแล้วก็
อืม
คุณคุณป้าเขาก็พาหลาน
ครับ
หลานไปนั่งอยู่ริมบ่อกุ้งอ่ะ ริมบ่อกุ้งแล้วก็ให้หลานอ่ะลงไปเล่นในลงไปเล่นน้ำตรงชายชายบ่อกุ้งมันก็คิดว่าเขาคงไม่เป็นไรอ่ะแต่ในบ่อกุ้งมันมีใบพัดไง
อืม ครับ อ่าฮะ
ใบพัดเนี่ยหลานเขาได้ยินหลานเขาพูดว่าจะเข้าไปเก็บอะไรไม่รู้อ่ะ
อ่า
แล้วก็ว่ายไปว่ายไปยิ่งว่ายไปห่างห่างไป
อ่าฮะ
พอห่างไปมันไปเจอ เออเจอใบพัดใบพัดมันม้วนน้ำอ่ะม้วนน้ำหลานอ่ะห้ลานเข้าไปอ่ะ
อุ้ย โอ ยเหรอฮะ แล้วทำไงอ่ะน้องอ่ะ
เออหลานเข้าไปแล้วหลานก็ม้วนอยู่กับใบพัดน่ะคุณป้าตกใจไง
โอ้ย เหรอฮะ
ความที่ตกใจคุณป้าเป็นตัวคนตัวใหญ่ๆอ้วนๆอ่ะ
อ่า
อ่าตกใจว่าหลานหมุนก็จะวิ่งไปเอามือไปจับใบพัดให้มันหยุด
อ่าฮะ
แต่แรงเครื่องกับแรงคนน่ะมันสู้กันไม่ไหวอ่ะ
โอ้ย อ่าฮะ ใบพัดก็
เออใช่มันสู้กันไม่ไหวก็เลยพันคุณป้าเข้าไปด้วย
โอ้โห แล้วยังยังไงฮะ
ในขณะนั้นน่ะคือทุกคนเห็นนะว่า
อ่า
ทุกคนร้องกันหมดแล้วอะว่ามันโหมันหมุนอยู่นานมากเลยคุณลุงก็ไปจับเครื่องแล้วก็ไปช่วยกันยก
ครับ อ่า ครับ
คือลูกน้องก็ไปช่วยกันยกใบพัดยกอะไรขึ้นน่ะปรากฏว่าหลานหลานขาขาดไปเลยนะ
อืม หลานขาขาด
ขาขาดแต่แต่คุณป้าเนี่ยคือว่าเสื้อมันบิดกับใบพัดมันรัดตัวจนจนไส้อ่ะจนไส้ไหลออกมาแล้วอ่ะ
อ่า โอ้ย โอ้โห
แต่ว่าไปโรงพยาบาลคือไม่เป็นไรนะ
อู้ละ
อ่าไปโรงไปโรงพยาบาลคือไปไป ไปเข้าโรงพยาบาลโรงพยาบาลบอกว่า
เออ ครับ
ไม่น่ารอดอ่ะทางโรงพยาบาลเขาบอกว่าเออแต่แต่เวลาเรามาสอบถามที่หลังหลานเขาบอกว่า
ปลอดภัยอะฮะ เออ
มีเด็กมีเพื่อนเพื่อนเด็กสี่คนเรียกเขาเข้าไป
เขาก็เลยลงไป
อ่าเขาก็เลยลงไปเล่นน้ำกับื
อ ม
กับเด็กอ่ะ
ครับ
เด็กสี่คนนั้นน่ะลงไปเล่นน้ำด้วย
โอ้โห
เออจนเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นมาแล้วก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีก็เลยไปมีหมอ
เออ ครับ
คล้ายๆหมอหมอหมอดูหมออะไรประมาณนี้เขาบอกว่า
อืม ครับครับ
อืม เออเขาก็มาดูดูแล้วเขาบอกว่าให้ไปขุด
อ๋อ
ให้ไปขุดไอ้ตรงไอ้ตรงศาลนั่นน่ะมันจะมีต้นตาลอยู่ใช่ไหมเขาพูดว่าอย่างเงี้ย
ครับ อ่า เขาพูดโดยที่ไม่รู้
แล้วใต้ต้น
เขาพูดโดยที่ไม่รู้มาก่อนใช่ไหมครับ
อ่าเขา เออเขาไม่รู้มาก่อน
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไปขุดต้นใต้ต้นตาลนั้นแล้วก็จะเจอจะเจอรูปปั้นสี่ตัวนะให้เอาเขาขึ้นมา
ครับ อืม อ่า
เออเอาเอาเขาขึ้นมา
ครับ
ในในในขณะนั้นก็เริ่มคุณลุงก็เริ่มเชื่อแล้วว่าเราไปขุดที่เดิมนั่นแหละ
อื ม
ไอ้ที่ที่ที่เลี้ยงนั่นแหละ
อ่าฮะ
ไปขุดแล้วไปเจอรูปปั้นรูปปั้นกุมารน่ะ
เหรอ
เป็นหินนะ
อ่าฮะไซส์ขนาดไหนครับประมาณสัก
ไซส์ไม่ไม่
เล็ก
สูงประมาณแค่หัวเข่าอ่ะ
ๆอืมก็ไม่ก็ไม่เล็กนะ
เออสูงประมาณแค่หัวเข่าอ่ะสี่สี่
สูง จากจากพื้น
จากพื้นสี่ตัวนะ
จากพื้นถึงหัวเข่า
ใช่สี่ตัว
เหรอฮะโอ้ก็สูงนะก็ก็ตัวใหญ่นะ
เออ อ่าสี่ตัวแล้วเอาขึ้นมาคือเห็นแล้วตกคุณลุงก็ตกใจว่า
ครับ อ่าอ่า
มันมีมาได้ยังไงอะไรประมาณเนี้ยแล้วสิ่งที่เจอเนี่ยมันก็คือ
เหรอฮะ
ก็คือในฝันที่เจอนะคือเด็กประมาณเนี้ยเลยอะอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ ครับครับ
มันก็ตกใจก็เลยทำบุญให้
อืม
อ่าพอทำบุญให้หลังจากนั้นก็ หลังจากนั้นเขาก็อยู่ที่นั่นนะ
ครับ
เขาอยู่ที่นั่นเวลาที่
สร้างสร้างศาลสร้างอะไรไหมครับ
อะไรนะครับ
สร้างศาลสร้างอะไรไหมครับ
เออไม่ได้สร้างครับคือเอาเอาตุ๊กตานั้นนะมาไว้ในบ้าน
อืม ครับ อืมอืม
แต่ว่าคือเรื่องเรื่องคือเขาเวลาที่คุณลุงก็บอกนะเวลาที่แบบว่าบ่อกุ้งตรงเครื่องมันดับหรือว่าอะไรเนี่ยเขาจะมาเคาะเคาะเคาะหลังคานะเขาจะมีบ้านเนี่ยเขาเคาะหลังคาขย่มหลังคาให้เรารู้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ อ๋อ ครับ อืมอืม ครับ
ว่าตรงนี้เครื่องดับแล้วต้องไปติดเครื่องไม่งั้นกุ้งมันจะน็อกอะไรอย่างเงี้ย
เหรอฮะเอ อ
เออใช่
อ่าปองปองฟังแล้วครับเข้าใจว่าคือถ้าเราถ้าเราให้ความเคารพแล้วก็ถ้าเราทำดีสิ่งที่ตรงนั้นเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็จะช่วยเราว่างั้นเถอะ
ใช่ใช่ใช่คุณลุงก็
ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้มาแบบว่าไม่ดีแต่ว่าก็คือเคยเกิดเหตุการณ์น่ากลัวน่ากลัวอยู่ที่เมื่อกี้นัดเล่ามา
ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะแต่หลังจากเหตุการณ์นั้นไปก็ไม่ได้มีอะไรที่รุนแรงหรือว่าหนักหน่วงอะไรใช่ไหม
อ่าพอใช่พอเราพอเราเราทำบุญให้เขาเวลาเรารักษาเขาให้อยู่ดีๆอย่างเงี้ยเขาก็โอเคดูแลเราอยู่
อ๋อ ครับ อื ม
แต่เหตุการณ์มันก็เกือบเกือบจะเอาชีวิตไม่รอดนะ
ก็ใช่อะดิโอ้โห อย่างอย่างอย่างคุณคุณป้าใช่ไหมฮะนั่นก็โอ้โหที่เล่ามาน้องก็ขาขาดอ่ะ
ใช่ ครับ
โอ้นะครับก็ของแบบนี้ก็ไม่เชื่ออย่าลบหลู่อ่ะนะครับแต่ว่าหลังจากนี้คือเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วณปัจจุบันนี้ที่ตรงนี้นี่ยังเป็นบ่อกุ้งเหมือนเดิมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ต้องช่วย อ่าเป็นเป็นบ่อกุ้งเหมือนเดิมครับ
อืมโอเคเลยนะครับขอบคุณนะครับคุณนัท
ครับ ครับผมครับ
นะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่ได้คุยกันนะ
เดอะช็อคย้อนยุค เรื่องเล่าที่เข้มข้นและน่ากลัว จนต้องถูกบันทึกไว้